ดีหมอรถทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Mitsubishi Triton Plus นะครับนะ ก็มาทดสอบนะครับกับตัวMUT นะครับ ตัวนี้เทียบเท่าศูนย์บริการเลยนะครับนะ อันนี้กำลังดูค่าสดนะครับ นะ อันนี้สตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับ ก็ว่า รถ นะครับ เปลี่ยนสายพาน timing อยู่นะครับนะ โอเคเราจะเข้ามาทดสอบนะครับว่า นะ เราสามารถที่จะลดนะครับนะคือ ลดค่าใช้จ่ายก็คือ เครื่องสแกนเนี่ย ให้ราคานะครับในราคาหลักพันนะครับนะ ให้ใช้ นะครับเทียบเท่าศูนย์บริการในราคาหลักพันนะครับ ถึงไม่เทียบเท่าก็ประมาณสัก 80 ถึง 90%นะครับ นี้เราใช้แท็กติกนะฮะแท็กติก นี่เราอยู่ในส่วนของพวกการดูค่าสดต่างๆนะครับ นะถือว่าดูค่าสดได้นะครับนะ จะดูเป็นกราฟนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ใครที่อยากจะดูเป็นกราฟนะจากที่ต้องเสียนะครับ จากที่ต้องเสียตังค์นะครับ ซื้อนะครับ หัวสแกนหลายๆหมื่นนี่ครับเหมือนของศูนย์เนาะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีให้เลือก ให้เลือกหัว interface นะไม่เหมือน Toyota Honda นะครับว่าเวลาเราลง driver ไปเนี่ยมันสามารถเลือกว่าเราจะใช้ Tektite จะใช้ Newquinn อย่างนี้ได้นะครับแต่ตัวพวกนิสสันพวก มิตซูเงี้ยไม่ได้นะครับ นะปกติต้องใช้แบบ ตัวเหมือนของศูนย์นะครับเสียบเข้าไปมันก็จะ automatic เข้าเลยนะครับ แต่ตรงนี้เราทำให้มันสามารถเลือก driver ได้นะครับนะ นี่เป็นการดูกราฟนะครับต้องสตาร์ทรถดูนะครับ โอเคนะครับ ราคาหลักพันนะครับ ให้ใช้นะครับใช้ การ Active Test นะครับการสั่งกระตุ้นนะตรงนี้นะครับ การบันทึกต่างๆการ เขียนเลขหัวฉีดนะครับนะเลขหัวฉีดเขียนหัวฉีดนะครับ การ learning ต่างๆนะครับตรงนี้นะครับนะ การ learning นะครับ นะ learning ปริมาณการฉีดหัวฉีดนะครับต่าง เป็นภาษาไทยนะครับ บอกเลยครับในราคาหลักพันนะครับนะ อันนี้หมายเลขหัวฉีดนะครับ ไททันพัดนะครับ โอเคครับผมก็ นะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับนะ ตอนนี้เวลาประมาณ1จะ2 ทุ่มแล้วนะครับโอเคครับ ก็ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับก็ ถือว่าเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับโอเคครับผม ขอบคุณครับ